สวัสดีค่ะวันนี้โค้ชจะมาตอบคำถามนะคะวันนี้มีคำถามมาจากคุณอ้อยนะคะคุณอ้อยถามว่าคือโค้ชคะตอนนี้ก็คือแบบว่าคุยกับหนุ่มฟินแลนด์อยู่แล้วก็เขาว่าเชิญให้อ้อยเนี่ยคือไปเยี่ยมเขาที่บ้านเขาเขาจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนค่ะคือเราวิดีโอคอลกันทุกวันนะคะโค้ชคิดว่าดีไหมถ้าเราจะเดินทางไปเยี่ยมเขานะคะก็คือคุณอ้อยเนี่ยนะคะก็ได้ซื้อหนังสือแล้วก็คือเข้าเรียนคอร์สออนไลน์กับโค้ชนะคะหลายคอร์สเลยทีเดียวนะคะก็วันนี้นะคะโค้ชจะมาตอบคำถามให้นะคะก็จะแนะนำอย่างนี้นะคะว่าคือถามว่าดีหรือไม่ดีคืออันนี้คือตัวโค้ชเองก็อาจจะตอบ confirm คุณไม่ได้นะคะว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ที่สำคัญอยากจะให้คิดแบบนี้อยากจะให้มาย้อนตั้งคำถามย้อนกับตัวเองว่าคือถ้าโอกาสมาจะคว้าหรือจะปล่อยโอกาสมาจะคว้าหรือจะปล่อยแล้วเราจะเป็นคนที่ตอบคำถามได้ดีที่สุดว่าคือการที่เราจะแบบว่าคือได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้รู้จักหนุ่มฝรั่งที่เราแชทเราคุยมานะคะวิธีที่ดีที่สุดมันก็คือวิธีที่เรา ได้เจอกันได้ใช้เวลาร่วมกันได้เรียนรู้กันนะคะเมื่อแบบคือเจอกันตัวต่อตัวอันนี้มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะคะมันจะทำให้คุณได้รู้จักกันมากขึ้นแต่ก็คือว่าถ้าเราแบบว่าเกิดความลังเลใจมีความไม่แน่ใจอะไรหลายๆอย่างแล้วคือต้องการอาจจะคิดว่าแบบอ่ะเดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆทำความรู้จักกันไปนานๆก่อนให้เรารู้จักเขาก่อนนานกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยตัดสินใจไปเจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางครั้งนะคะคือตามประสบการณ์โค้ชมองว่านะคะ การที่คนเราจะวิธีเรียนรู้คนคนหนึ่งอ่ะให้ได้ดีที่สุดมันก็คือ การได้พูดคุยการได้ตั้งคำถามการได้ถามได้พูดได้คุยได้แชร์ทัศนคติได้แล้วก็การได้ใช้เวลาร่วมกันจริงๆได้อยู่ด้วยกันจริงๆมันถึงจะทำให้เราอ่ะเรียนรู้แล้วก็รู้จักกันและกันมากขึ้น